เรื่องราวความน่ากลัวที่ผมจะนำมาเล่าในค่ำคืนนี้นะครับ มันเกิดขึ้นกับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
滋啦滋啦的，别冒冒电火花了，看来又是要找，哎呦，
ในจังหวัดสระบุรี เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ประมาณสักยี่สิบกว่าปีที่แล้วละ
这都烧黑了啊，需要换新的。
และผมจะบอกว่าเรื่องนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะหดหู่แล้วก็สะเทือนใจมากๆเลย
两个电容啊，
เพราะว่าเรื่องนี้ถูกส่งเข้ามาโดยคุณชาตินะครับ
一个保险丝，
แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้เนี่ย
那个线暂时拿不了啊，我们需要找到两个电容，一个保险丝回去
มันเป็นเรื่องราวที่ คุณชาติเขาต้องเสียน้องชายอันเป็นที่รักไป
放好之后再去拿啊。
และแน่นอนแหละว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะ
这都是雪白的，那个明显是烧黑了的，
สะเทือนขวัญแล้วก็หดหู่ไม่น้อยเลยนะครับ ถ้าย้อนกลับไปในวันที่มันเกิดเรื่องก็คือ
就蹦出来一个保险丝，
ตัวคุณชาติเนี่ยมีน้องชายคนหนึ่ง ชื่อว่าคุณเด่นนะครับ
还是从那个砖缝里面蹦出来的。
คือผมจะขออธิบายลักษณะอุปนิสัยของคุณเด่นให้กับเพื่อนๆได้ทราบกันก่อนนะว่า
再放回去，
โดยส่วนตัวแล้วตัวคุณเด่นเนี่ยเขาจะเป็นคนที่คนในครอบครัวรักมากๆเลย
少了一些电线啊，我们去拿。
เพราะว่าตัวคุณเด่นเองจะเป็นคนที่ชอบทำมาหากิน เป็นคนที่เลี้ยงดูพ่อแม่ส่งเสียพ่อแม่อยู่ตลอดเวลา
这游戏有时候拿东西它会卡那个模型啊，
ญาติพี่น้องทุกคนเนี่ยจะรักกันหมด
就很难受啊，
แล้วตัวคุณเด่นเองแกก็มีเมียคนหนึ่ง
有一定概率会卡住啊。
แล้วก็มีลูกชายคนหนึ่ง วัยประมาณสัก สี่ห้า ขวบ
哦，看的是那个电梯启动的声音啊。
ซึ่งแน่นอนแหละว่าตัวเขาเองก็ทำหน้าที่เสาหลักได้อย่างดีนะ
再回到开关那边啊，
ทั้งเลี้ยงดูภรรยาเลี้ยงดูลูก
那边有个电梯。
ไม่ว่าช่วงไหนก็ตามที่คุณเด่นแกทำงานหนักเนี่ย
现在那个门应该打开了，
แกก็จะหาเวลาว่างมาให้ลูกให้เมียตลอด
已经看到打开了。
ช่วงเวลาวันหยุดก็จะพาไปเที่ยวไปเข้าวัดทำบุญ
我可以从这边跳下去。
ซึ่งครอบครัวคุณเด่นในตอนนั้นก็ดูอบอุ่นแล้วก็มีความสุขมากๆ
感觉这身体蛮强健的啊，这都不怕疼。
จนกระทั่งมันมีอยู่วันหนึ่ง ซึ่งวันนั้นเองตัวคุณเด่นเขารู้สึกว่าเหมือนจะไม่ค่อยสบาย
保险丝，这个保险丝需要用到很多次，
เขาก็เลยบอกกับเมียว่า
很神奇，
เออ อ้อย อ้อยช่วยไปซื้อยาให้พี่หน่อยได้ไหม
非常的厉害啊，非常厉害。
พอดีพี่รู้สึกปวดหัวตัวร้อนเหมือนจะไม่สบายอ่ะ ตอนนั้นตัวคุณอ้อยภรรยาก็ออกไปซื้อยามาให้คุณเด่น ทีนี้พอหลังจากที่คุณเด่นเขาป่วยอยู่ประมาณสัก สองสาม วันเนี่ย
能拿的东西拿下就四处转啊，我们要触发这个灵异事件。
อาการมันก็เบาลงแต่ว่ามันก็ไม่ได้หายขาดซะทีเดียวนะครับ ปรากฏว่าภายในวันนั้นเอง
玻璃样东西砸碎的声音啊，
มันก็ได้มีสายโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามาหาคุณเด่น
或者有什么东西砸碎了玻璃？
ซึ่งสายที่ว่าเนี่ยมันก็เป็นลูกค้าที่คุณเด่นเขาจะต้องขับรถไปรับของส่งของให้ประจำ
有谁扔了一个石头砸碎了一块玻璃吗？
ซึ่งอาชีพของคุณเด่นเนี่ยเขาทำอาชีพเป็นคนขับรถส่งของ
敲门声，摩西摩西，有人在家吗？
ของที่ว่าในที่นี้ก็คือพวกอุปกรณ์ก่อสร้างอะไรต่างๆนานานะครับ ปรากฏว่าภายในวันนั้นมันก็ได้มีสายโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามาบอกว่า
怎么还不出发呢？
เขาจะต้องการอุปกรณ์ก่อสร้างเนี่ยไปส่งให้หน่อยได้ไหมที่จังหวัดอยุธยา
哎，这个有的地方它就是要绕，要绕等，
ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวคุณเด่นเองในตอนนั้นเขาก็ไม่ค่อยสบายอยู่
很麻烦啊。哟，OK，
แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นงาน คุณเด่นเขาก็เลยตบปากรับคำว่าจะไป
接下来就是要想办法让
เพราะว่าค่ารอบต่อเที่ยวที่จะไปรับไปส่งของเนี่ย
等它冒水。
มันเยอะพอสมควร แต่ว่าเอาจริงๆแล้วถ้าตัวคุณเด่นเขารู้สึกปวดหัวตัวร้อนไม่สบาย
这是这个胶卷啊，胶。
หรือว่าถ้ามันติดธุระจริงๆเนี่ย เขาปฏิเสธไปก็ได้นะ
拍照的话需要消耗胶卷，但是
หรือไม่เขาก็สามารถที่จะให้คุณชาติเนี่ยที่เป็นพี่ชายเนี่ย
这游戏提供的资源是非常充足的，完全不怕不够用。
ขับรถไปให้แทนก็ได้ ซึ่งทุกครั้งที่เวลาคุณเด่นเขาใช้คุณชาติขับรถไปส่งของเนี่ย
不要不乱用就行了啊。
ทุกครั้งที่มันติดธุระจริงๆอ่ะ
哎啊，OK，
เขาก็ไม่ได้ใช้ฟรีนะ
给它关上。
เขาก็ให้เงินคุณชาติ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นคนในครอบครัวก็ตาม แต่ว่าคุณเด่นเขาก็
然后这边自动打开了一个
ไม่เคยเอาเปรียบกันเลย แต่ทีนี้ภายในวันนั้นเองเนี่ย
钥匙。
ตัวคุณเด่นแกก็ไม่รู้ว่าแกคิดอะไรอยู่ ทั้งๆที่ว่าตัวเองก็ป่วยอยู่ แล้วคนป่วยเนี่ยมันก็ซึมๆซมๆอยู่แล้วนะครับ เขาก็ตกลงว่า อ่ะโอเค เดี๋ยวจะขับรถออกไปส่งของให้ ก็รับปากจากทางหน้างานฝั่งนู้นไป
这才你们的
ซึ่งในตอนนั้นเองคนในบ้านเนี่ยก็ยังถามนะว่า
复仇吗？哎呦，
เด่นไหวหรือเปล่าขับรถไหวหรือเปล่า
少一个啊！之前找到的，
ให้ชาติไปส่งแทนไหม
再放上来，
ซึ่งคุณเด่นแกก็บอกว่าไม่เป็นไรไหว
滋啦滋啦的，
เดี๋ยวขับไปแป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวก็ถึง แค่อยุธยานี่เอง
你怎么不炸呢？
หลังจากนั้นคุณเด่นเขาก็ขับรถออกจากบ้านไป ซึ่งจากสระบุรีไปถึงอยุธยาเนี่ยมันก็ไม่ได้ไกลกันมากสักเท่าไหร่นะครับ
不炸让人很失望的。
อีตอนขาไปเนี่ยทุกอย่างมันก็ดูปกติดียังโอเคอยู่
哎，十字架要拍一下啊。
ซึ่งพอคุณเด่นเข้าถึงอยุธยาปุ๊บ
靠近这幅画。
เขาก็โทรหาเมียบอกว่า เออเนี่ยส่งของเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวกำลังจะกลับ ซึ่งตอนนั้นเมียก็ไม่ได้คิดอะไรนะ แต่ทีนี้ตั้งแต่ตอนที่คุณเด่นเขาโทรมาหาเมียครั้งสุดท้ายนั้นเนี่ย
OK，哟，女人的尖叫声，
เมียก็รออยู่ที่บ้าน
又关起来了。
ซึ่งปกติแล้วเมียคุณเด่นเธอก็จะรอผัวกลับบ้านอยู่ตลอดเวลา
用放毒气还是燃气啊？
เพราะว่าครอบครัวพ่อแม่ลูกเนี่ยก็จะนอนพร้อมกัน
上面的电梯还在落下来。
แต่ปรากฏว่าพอหลังจากที่วางสายกันไปเป็นสายสุดท้ายนั้นเนี่ย
能不能打开？
คุณเด่นเขาก็ไม่ได้คุยกับเมียอีกเลยนะ
有，打开，打开，赶紧出来！
เมียก็รออยู่ที่บ้านเป็นชั่วโมงเลย สองชั่วโมงก็แล้ว สามชั่วโมงก็แล้ว
所有的这个都打开了啊，
แต่ว่าทำไมผัวยังไม่ถึงบ้านอีก
这个没尸体，
ทีนี้พอเมียคุณเด่นเธอโทรกลับไปอีกรอบหนึ่งเนี่ย
就那一个没尸体。
ปรากฏว่าโทรไม่ติดละ โทรไม่ติดในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าสัญญาณมันปิดเครื่องไปนะครับ
第二，
ซึ่งตอนนั้นน่ะมันเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยเพราะว่าปกติแล้วตัวคุณเด่นเองแกจะไม่เคยปิดเครื่องมาก่อน
又是要拍这个十字架。
ไม่เคยไม่รับสายเมียมาก่อน แล้วที่มันน่าสงสัยที่สุดก็คือ มันนานขนาดนี้แล้วเนี่ยทำไมคุณเด่นยังไม่กลับถึงบ้านอีก ทีนี้พอหลังจากที่รอไปพักใหญ่เนี่ย
我来了，别害怕
มันก็เริ่มแปลกใจ เริ่มกลายเป็นเรื่องใหญ่ละ
，Help me！
เมียคุณเด่นเธอก็เลยเอาเรื่องนี้ไปบอกกับคุณชาติ เริ่มไปบอกพ่อบอกแม่ว่า เฮ้ย
这反应好慢呐，这个，
มันแปลกๆแล้วนะ ทำไมป่านเนี้ยเด่นมันถึงยังไม่กลับบ้านอีก
呃，好长时间才能打开。
เพราะว่าปกติแล้วตัวคุณเด่นเองเนี่ยจะเป็นคนที่ไว้ใจได้ตลอด
这是一个也是很关键的道具。
ไม่กิน ไม่ดื่ม ไม่เที่ยว เรื่องผู้หญิงเนี่ยไม่ต้องห่วง
这游戏大部分触发剧情的方式就是，
ทีนี้พอเหตุการณ์มันเริ่มเป็นแบบนี้เนี่ย
啊，能拿的东西都拿啊。
มันก็เริ่มกระวนกระวายใจกันทั้งบ้านแล้ว ว่า เฮ้ย ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้
照的啊，
ทั้งเมียทั้งคุณชาติเองก็ดี
十字架之类的也都照一下，
หรือว่าใครเองก็ดีในบ้านเนี่ย
基本上就没什么问题。
ก็ไล่โทรตาม ทั้งๆที่ว่าโทรไม่ติดเนี่ยก็โทรอยู่แบบนั้นน่ะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยคุณเด่นเขาอยู่ไหนแล้ว
咦，
ถึงไหนแล้ว
东西掉了下来啊！
รถเสียอยู่หรือเปล่า จะให้ออกไปตามหาเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะ
都给它打开，
ทีนี้พอหลังจากที่รอกันไปได้สักพักหนึ่งเนี่ย
画掉下来了。
มันก็มีเบอร์โทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามา ซึ่งไอ้เบอร์ที่ว่าเนี่ยมันเป็นเบอร์แปลก มันเป็นเบอร์ที่ไม่ได้ขึ้นชื่อ
我要让那幅画转起来啊！
เมียคุณเด่นเธอก็รับสาย ปรากฏว่าปลายสายนั้นเนี่ยเป็นเสียงของผู้ชายคนหนึ่งโทรเข้ามาแล้วก็บอกว่า คุณใช่ญาติของนายโชตินภัส
好的啊，呵呵呵呵，
นามสกุลนี้นี้นี้หรือเปล่าครับ
这是一个脑部的 C T 图片。
ซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยเมียคุณเด่นเธอบอกว่าแค่ปลายสายพูดมาแค่นั้นน่ะยังไม่ต้องพูดอะไรต่อนะ แค่พูดแค่ชื่อเนี่ย เมียเธอก็มือสั่นตัวสั่นแล้วก็พร้อมจะเป็นลมทุกเมื่อละ
你怎么不动呢？
เพราะเธอรู้ได้ทันทีว่ามันจะต้องมีเรื่องอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับผัวเธอแน่ๆปรากฏว่าปลายสายนั้นเนี่ยโทรมาบอกว่า
啊，动起来了，算了。
ผมขอให้ทางญาติๆทำใจดีๆนะครับ
好多这个尸体啊！
เพราะว่าตอนนี้นายโชตินภัส ได้เสียชีวิตลงแล้ว ตอนนี้ศพอยู่ที่โรงพยาบาลนี้นี้นี้
这啥拿手好戏啊？
ทางเราได้ยื้อชีวิตไว้อย่างสุดความสามารถแล้วแต่คาดว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยน่าจะเสียตั้งแต่จุดเกิดเหตุแล้ว
飞头术啊，对应的那个
ยังไงก็ตามผมขอให้ทางญาติๆเนี่ยติดต่อมาขอดูศพได้ที่โรงพยาบาลเลยนะครับ
这个放过去啊，
พอเมียคุณเด่นเธอได้ยินแค่นั้นแหละ
一共四个。
เธอก็เป็นลมล้มฟุบไปเลย ทั้งญาติๆพ่อแม่แล้วก็ตัวคุณชาติเองเนี่ยก็ตกใจ
我是这边地上的，
ก็พากันไปอุ้มแล้วก็ไปนอน หายาดมมาให้ดม
你贴起来有点麻烦，这
พอผ่านไปประมาณสักห้านาที เมียแกก็รู้สึกจะได้สติ
这边柜子旁边的，
ฟื้นขึ้นมา แล้วก็ร้องไห้ฟูมฟายใหญ่เลย
还故意给你放远一点，
แล้วก็บอกเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวว่าเมื่อกี้
不让你那么容易找。
มีคนโทรเข้ามาแล้วก็บอกแบบนี้แบบนี้นะ
加点胶卷
ว่าเด่นเนี่ยเสียแล้วอยู่ที่โรงพยาบาล
，OK 了吗？
ซึ่งไอ้โรงพยาบาลที่ว่าเนี่ยมันก็ห่างจากตัวบ้านคุณชาติไม่ไกลเลยนะ
哎呦，
ห่างไปไม่ถึงกิโลซะด้วยซ้ำ
原来是没移到位置啊，
คราวนี้พอทุกคนได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ต่างพากันตกอกตกใจกันหมดเลย
快一点
ต่างพากันไปใส่เสื้อผ้าอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็รีบไปที่โรงพยาบาลทันที
，OK 啊。
ทีนี้พอระหว่างทางที่จะไปโรงพยาบาลเนี่ย พอขับรถออกมาจากซอยบ้านได้
好，门开了啊，
ฝั่งตรงข้าม ทุกคนก็เห็นว่าฝั่งตรงข้ามถนนเนี่ย
又出现了一道门。
มันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่ ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะว่ามันคืออุบัติเหตุของใครอะไรยังไง เพราะว่ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามมันค่อนข้างที่จะไกลกันพอสมควร แต่เห็นแหละว่ามันมีทั้งรถตำรวจรถสไลด์ แต่ว่ารถกู้ภัยเนี่ยไม่เห็นละ
八音盒的声音。
ปรากฏว่าพอหลังจากที่คุณชาติเขากลับรถยูเทิร์นกลับมาเนี่ย
哎，家伙又朝我们走了过来。
ซึ่งมันก็จะต้องผ่านไอ้จุดเกิดเหตุที่ว่าเมื่อกี้นี่แหละ ทีนี้พอขับเข้าไปใกล้ๆ
你别急，
เขาก็ต้องตกใจกันทั้งครอบครัวเลยนะ
我马上来救你。
เพราะว่าไอ้รถที่มันเกิดอุบัติเหตุที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ย
哎，
มันคือรถน้องชายของคุณชาตินี่แหละ
吼吼，
ก็คือรถของคุณเด่น
柜后面有个家伙。
และสภาพอุบัติเหตุที่เห็นน่ะ คือมันหนักมากๆเลยนะ
这边第二个抽屉啊，东西呢？哎呦，第一个，第一个，
คือรถช่วงแถบซ้ายเนี่ย
哎，也是第二个没错，他第一个没东西，抽屉没了。
ไปทั้งหมดเลยหายไปทั้งแถบเลย สิ่งที่มันจำได้ในตอนนั้นก็คือ ทะเบียนรถแล้วก็สีรถเท่านั้นเลยนะ
看着旁边。
นอกนั้นมันไม่เหลือเค้าโครงอะไรเลย สิ่งที่มันเกิดอุบัติเหตุในตอนนั้นก็คือรถของคุณเด่นเนี่ยชนเข้ากับท้ายรถสิบล้อที่มันจอดอยู่ข้างทาง
这个应该就是主角吧
เพราะว่ารถสิบล้อเนี่ยพวกรถสิบล้อรถบรรทุกมันจะต้องวิ่งเป็นเวลาใช่ไหม
？Oh my god！走吧。
ตราบใดที่มันยังไม่ถึงเวลาเนี่ยเขาก็จะจอดเรียงกันอยู่ตรงบริเวณข้างทาง
那这个啊，
แล้วก็ไม่รู้ว่ารถคุณเด่นเนี่ย
把它对应的打开和关上。
มันเกิดอุบัติเหตุไปชนเข้ากับท้ายรถสิบล้อได้ยังไง
一、三、
ทีนี้พอทุกคนเห็นแบบนั้นเนี่ยก็
三啊，然后那边是，呃，
เสียใจใจเสียกันทุกคน
二一四啊，二一四。
เมียคุณเด่นเธอก็ร้องห่มร้องไห้จนเสียสติไปเลยนะ ร้องแบบฟูมฟายเลยอะทุบเบาะทุบตัว เพราะอย่างที่บอกว่าตัวเธอเองก็รักผัวมากๆ ครอบครัวนี้เขารักกันมากๆ
好的。
ตอนนั้นคุณชาติก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องรีบขับรถไปที่โรงพยาบาล ทีนี้พอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยก็ไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่
OK 啊，
บอกว่าเนี่ยผมเป็นญาติของนายนี่นี่นี่นะ
这边出现了梯子啊，
ทางมูลนิธิเนี่ยบอกว่าคนเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็
两个梯子，哎哎哎，你走着走着怎么歪了？
เสียชีวิตแล้ว
这个
จากนั้นทางพยาบาลก็พาไปดูศพ ซึ่งสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงข้างหน้าเนี่ยก็คือ
这游戏就就是这样，有时候有些小问题，
เห็นว่ามันเป็นร่างของคนคนหนึ่ง
反正有点难受。
ที่นอนอยู่บนเตียง แล้วก็ถูกห่อหุ้มด้วยผ้าสีเขียวของทางโรงพยาบาล
这一定梯子要爬高一点啊，爬高一点再那个。
พอพยาบาลเธอเปิดผ้าที่คลุมออกมาเนี่ย
就是彻底的
คือจะบอกว่าถ้าไม่เห็นหน้าซีกหนึ่งที่มันยังเหลืออยู่นะ
掉下去了，
คือจะจำไม่ได้เลยว่าสภาพศพเนี้ยคือใคร
你休想再搭那个电梯了。
เพราะว่าสภาพศพที่ทุกคนเห็นในตอนนั้นน่ะ คือมันเละแล้วมันก็น่าอนาถมากๆเลยนะ คือใบหน้าของคุณเด่นเนี่ยซีกซ้ายทั้งหมดอ่ะหายไปทั้งแถบเลย คือมันเปิดออกมาจนเห็นกระดูกข้างในแล้วอ่ะ
把那个没有把那个摄像机啊，
คอหัก แขนหัก ข้อมือซ้ายเกือบขาด คือมันแหว่งลงมาเลยนะ
放好啊，放好。
สภาพเนี่ยดูไม่ได้จริงๆ ถ้าจะให้เดาก็น่าจะเดาได้ว่ามันน่าจะเกิดจากอุบัติเหตุที่มันเกิดแรงอัดมากๆ
对，摄像机放好，拍张照。
จนทำให้ร่างเนี่ยเละแบบที่เห็นเนี่ยนะครับ
尸体。
ในตอนนั้นเองทางญาติๆทุกคนก็โศกเศร้าเสียใจกันหมด
呃，刚刚捡的保险丝在门那边啊，
แล้วยิ่งมาเห็นสภาพศพแบบนี้ด้วยมันก็ยิ่งไปกันใหญ่
那儿放一个。
ทีนี้พอหลังจากที่ทำเรื่องรับศพอะไรกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทางครอบครัวคุณเด่นก็ทำพิธีจัดงานศพไปตามประเพณีของศาสนาพุทธนะครับ
这居然都没压到，
ทีนี้พอถึงคืนแรกหลังจากที่ได้จัดงานศพ
太神奇了，
ลูกชายคุณเด่นที่อายุประมาณสัก สี่ห้า ขวบเนี่ย ช่วงแรกๆตอนที่อยู่บ้านก็จะร้องไห้ตลอด
简直不可思议啊！
เพราะว่าไม่เจอพ่อเนาะ เด็กไม่เจอพ่อ ก็ร้องไห้กระจองงอแง แต่ว่าพอหลังจากที่เอาเด็กมาไว้ที่วัดเนี่ย มาที่งานศพพ่อตัวเองเนี่ย ลูกคุณเด่นก็เงียบเลยนะ
玻璃谢谢。
เล่นได้ หัวเราะได้ กินข้าวได้ และที่มันน่าแปลกก็คือเด็กเนี่ยไม่รู้นะว่าพ่อเนี่ยตายไปแล้ว
嗯，
แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่างานศพเนี่ยคืออะไร
嗯，十字架。
แต่ว่าพอเอาขึ้นไปไว้บนศาลาที่ศพพ่อตัวเองตั้งอยู่เนี่ย
有人敲门的声音，这边墙上又
เด็กก็เอาแต่ดีด้าอย่างเดียวเลย
多出了一道门。
เล่นสนุกสนานเหมือนกับว่าลูกเล่นกับพ่อนะครับ
我们要找一个阀门，
เด็กเล่นไปแล้วก็พูด
这是
พ่อ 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 ลักษณะเหมือนตอนที่คุณเด่นเขาเล่นกับลูกเขาอย่างไงอย่างนั้นเลย
卫生间盥洗室。
啊，这里面怎么都是血啊？
ทีนี้พอหลังจากที่จัดงานศพคืนแรกแล้วเนี่ย เมียคุณเด่นเธอก็กลับมาที่บ้าน
谁痔疮出血了吗？
คราวนี้พอถึงเวลานอน เมียเธอก็ฝัน
这个资源都能移动吗？
เธอฝันเห็นคุณเด่นเนี่ยเดินเข้ามาหา และสถานที่ที่ฝันเห็นในนั้นเนี่ยก็คือสถานที่ที่มันจุดเกิดเหตุอุบัติเหตุตรงนั้นนะครับ
哎，
บนถนนนั่นแหละ ในฝันก็คือเมียเธอฝันว่าคุณเด่นเดินเข้ามาหา
哦，
แล้วก็บอกว่า ปะ ไปกับพี่ไปอยู่ด้วยกัน พี่เหงา ไปเอาลูกมาด้วย
啊，出去！
จากนั้นคุณเด่นก็เดินเข้ามาจูงมือเมียตัวเองเนี่ย
哎，可以出来了。
แล้วก็กำลังจะเดินหันหลังกลับไป
带着刚找到的钥匙和阀门，嗯。
แต่แล้วอยู่ๆ เมียคุณเด่นเธอก็เห็นว่ามันมีร่างของชายแก่คนหนึ่ง ใส่ชุดขาวเหมือนชุดพราหมณ์เนี่ยนะครับ ผมยาวผมงอก ชายแก่คนนี้เดินมาชนทั้งตัวคุณเด่นแล้วก็ตัวภรรยา
照片啊，照片。
ชนจนกระเด็นเลยนะ เมียคุณเด่นเนี่ยก็กระเด็นลงไปกองกับพื้น จากนั้นตัวคุณเด่นก็หันหน้ามามองที่ชายแก่คนนี้
十字架。
แล้วเขาก็หายแวบไปต่อหน้าต่อตาเมียเลย พอเมียคุณเด่นเธอฝันแบบนั้นเนี่ย เธอก็ตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นมา
<laughs> 怎么趴在墙上了？
ทั้งดีใจทั้งเสียใจในคราเดียวกันนะครับ พอเช้าวันต่อมาเนี่ย เธอก็เอาเรื่องราวทั้งหมดไปเล่าให้กับคนในบ้านฟัง
哦，有一道门啊，
ไปเล่าให้พ่อให้แม่ฟัง
这个
ซึ่งทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ยก็บอกว่า นี่ดีนะที่ไม่เดินไปกับเด่นมันเนี่ย
带上我们的相机啊，
เพราะไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะเอาไปอยู่ด้วยก็ได้
因为等会儿能用到啊，
แล้วคนที่เมียคุณเด่นเธอเห็นในตอนนั้นเนี่ย
你不带它也不让你走。
อาจจะเป็นญาติพี่น้องของคนในบ้านนี่แหละ
哦，刚刚又窜过
เป็นคนในตระกูลนี่แหละ
窜过去了一个大耗子啊，大耗子。
อาจจะมาช่วยมาชนให้กระเด็น เพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ย ถ้าเมียคุณเด่นเธอเดินไปพร้อมกับคุณเด่น อาจจะไปอยู่กับคุณเด่นด้วยก็ได้ หมายถึงกับว่าคุณเด่นเนี่ยน่าจะเอาเมียเอาลูกไปอยู่ด้วย ซึ่งอันเนี้ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมคุณเด่นเขาถึงทำแบบนั้น
就从这边下去啊。哦，钥匙，呃，不需要钥匙，忘了。
แต่ว่าตอนที่เขามาเนี่ยอย่างที่บอกไปนะว่า เขาบอกว่าเขาเหงา อยากให้เมียกับลูกเนี่ยไปอยู่กับเขาหน่อย
湿哒哒的
ทีนี้พอมามาตกคืนที่สอง
有那个声音啊，
ในช่วงเช้าเนี่ยวันที่สองก็ไม่มีอะไรนะ ก็จัดพิธีงานศพไปตามปกติ
不停的闪回。
แต่ว่าพอตกกลางดึก ปรากฏว่าในคืนนั้นเนี่ยแม่ของคุณเด่นเองแกก็ฝัน
这个家伙出现频率还蛮高的。
แกฝันเห็นลูกชายเนี่ย
呃，四张
ยืนอยู่ตรงจุดเดิมเลยก็คือจุดที่มันเกิดอุบัติเหตุนั่นแหละ
这个小画画，
แต่ว่าสภาพที่แม่แกเห็นในตอนนั้นก็คือเห็นลูกชายแกเนี่ยยืนก้มหน้าแล้วก็เอาแต่ร้องไห้อย่างเดียวเลย
小画画的那处。电梯这边还有一个，
จากนั้นคุณเด่นแกก็บอกว่า
你不小心掉下去，这就完蛋了。
แม่ แม่ไปเอาอ้อยมาหาผมหน่อยได้ไหม ผมเหงา ผมอยู่คนเดียวไม่ได้ ผมคิดถึงลูก คิดถึงเมีย
前面相片里面出现过那个那个门，
เมื่อวานผมไปหาอ้อยแล้วแต่ว่าผมเข้าไปไม่ได้ คือในฝันเนี่ยแม่แกรู้อยู่แล้วนะครับว่า
我需要找到一张那个日记的扉页啊，
ฝันแบบเนี้ยมันไม่น่าจะใช่เรื่องดีแล้ว และคุณเด่นเนี่ยอยากจะมาเอาลูกเอาเมียไปอยู่ด้วยแน่นอน
在这儿，打上。
หมายถึงว่าเอาไปตายด้วยนะครับ
刚打过去又被什么东西吹灭了。
ในตอนนั้นเองแม่แกก็เสียใจเหมือนกันนะครับที่ว่า เออ เห็นลูกชายอยู่ในสภาพนี้ด้วย
我还是要放那个相机啊，
แล้วอีกอย่างหนึ่งจะมาคิดเอาลูกเอาเมียไปด้วยเนี่ย ทั้งๆที่ว่าความจริงแล้ว
摄像机。
ตัวคุณเด่นเองอ่ะเขาก็เป็นคนดีมากๆเลยนะ ไม่น่าที่จะมาคิดแบบนี้ ไม่น่าที่จะมาทำแบบนี้
一个，
ในตอนนั้นเองแม่แกก็เลยบอกกับคุณเด่นไปว่า
这边一个。
นี่เด่นลูก เด่นไม่ต้องห่วงนะ
然后往外走，
ทั้งอ้อยแล้วก็หลานเนี่ยเดี๋ยวที่บ้านจะช่วยกันเลี้ยงดู
哎，拍一张照，这边就出现了个十字架，要靠近一点，靠近一点。
มันไม่ได้หนักหนาเลยมันไม่ได้เป็นภาระเลย เด่นไปที่ชอบที่ชอบนะลูก อย่าเอาคนที่เรารักไปอยู่ด้วย
没有双手坐在轮椅上的尸体。
มันไม่ใช่เรื่องมันคนละภพคนละชาติกัน ไว้ถ้าชาติหน้ามันมีจริงๆเนี่ยเราเกิดมาเป็นคนในครอบครัวเดียวกันใหม่นะลูก
地上出现了一个十字架啊！我要找到四个啊！
ในตอนนั้นเองแม่แกก็พูดไปแล้วก็ร้องไห้ไป เพราะว่าใจหนึ่งก็สงสารลูกนะครับแต่ว่าอีกใจหนึ่งก็ต้องตักเตือนลูกที่คิดผิด
这又像烛台又像哑铃的啊，是烛台，这是个
ในตอนนั้นเองตัวคุณเด่นเขาก็เลยพูดกลับมากับแม่ให้ฟังนะว่า
有把手的。初看像哑铃，再看一确实就是烛台了。
แม่ ผมเจ็บ ผมร้อน ผมยังอยู่ตรงนี้
四个烛台，四个蜡烛啊，然后把它们
ผมเหงาผมไปไหนไม่ได้ ผมยังอยู่ที่เดิม
给它点燃啊。这下面世界地图
พอคุณเด่นเขาพูดมาแบบนั้นเนี่ย
哦，
มันก็ไปฉุกความคิดของแม่นะว่า
那这个拉
เฮ้ย ตั้งแต่ที่มันเกิดเรื่องเนี่ย ตั้งแต่ที่มันเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
直接走过去应该也能放上去。哎
เรายังไม่ได้เอาพระไปเชิญดวงวิญญาณกลับมาบ้านเลยนี่หว่า
呦，他跟着过来了，还好没有卡死，
หรือว่าที่เด่นมันมาแบบเนี้ยมันเป็นเพราะว่ามันเหงา
卡死就完蛋了。
มันอยากกลับบ้านหรือเปล่า เพราะว่าตอนที่คุณเด่นเขาเสียเนี่ย ก็คือมันเป็นการตายแบบตายโหงนะครับ
他卡死我就我就直接把这游戏删除，我不玩了。
แล้วทางคุณหมอเขาก็ชันสูตรมาว่าคุณเด่นเนี่ยหลับในแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ ในที่นี้ก็เหมือนกับว่าเขาเสียโดยที่ไม่ทันรู้ตัวนะ
游戏就是这个bug 有点折磨人啊。
ก็คือหลับแล้วก็
这边柜子里
รถชนแล้วก็เสียไปเลย ไม่ทันรู้ตัวไม่ทันอะไรทั้งสิ้น ในตอนนั้นเองแม่คุณเด่นแกก็บอกว่า
那是老鼠的叫声。还剩最后一个，
แม่ขอโทษนะลูกที่แม่ปล่อยหนูไว้อยู่ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแม่จะรีบจัดการเรื่องนี้ให้นะลูก
我们来时的那个地方啊，地上，地上的盒子里。
แม่จะเอาหนูกลับบ้านมาอยู่บ้านเรานะลูกนะ หลังจากนั้นคุณเด่นเขาก็หายแวบหายไปเลย
还还没做好准备呢，
ปรากฏว่าพอถึงเช้าวันต่อมาแม่แกตื่นขึ้นมาเนี่ย ทั้งน้ำตาทั้งใบหน้าเนี่ยนะ
想要抱抱也不能这样，
ทั้งหมอนเปื้อนน้ำตาหมดเลย
哎。
ทีนี้พอถึงเช้าวันนั้นเอง ตอนที่ไปวัดแม่แกก็ไปถามไปคุยกับหลวงพ่อนะครับว่า แกเนี่ยจะเชิญนิมนต์พระไปอัญเชิญดวงวิญญาณลูกชายกลับบ้าน
看着就疼。
เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยแกฝันไม่ดีเลย หลวงพ่อท่านก็บอกว่าได้ แต่ว่าถ้าจะนิมนต์พระวัดนี้ไปเนี่ย
找个地方啊，开溜，开溜之前把相机带上啊。
จะต้องรอหน่อยนะเพราะว่าพระที่วัดเนี้ยมีไม่กี่รูป
这是咱们的好伙伴啊，
แล้วแต่ละรูปก็มีกิจนิมนต์กันหมด ไหนจะงานศพงานต่างๆ แต่ละศาลาเนี่ยก็
没他这趟旅程是哎，
ไม่พอไม่พอพระที่จะไป
你是完不成。
อัญเชิญดวงวิญญาณนะครับ ท่านก็เลยให้แม่แกเนี่ยไปหาพระวัดอื่นแทน
哎，摔不死，摔不死。
คราวนี้พอแม่แกไปนิมนต์พระวัดอื่นมาเนี่ย ท่านก็มาจัดการทำให้ตามพิธีนะครับ ก็คือเชิญดวงวิญญาณคุณเด่นเนี่ยกลับมาที่บ้าน
前面捡到的阀门啊，就能用上了。
ปรากฏว่าพอหลังจากที่ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านแล้วปุ๊บ
我的这个，
ปรากฏว่าในคืนนั้นแม่แกก็ฝัน
它那互动那点老是消失，
แต่ว่าฝันครั้งเนี้ย
时隐时现，要对得很准才行。
แกฝันว่าคุณเด่นมาลา แต่ว่าสภาพการมาเนี่ยก็คือร้องไห้เหมือนเดิมนะ
在下水道里面阴暗的爬行。
มาสภาพที่ น่าสงสารแล้วก็คนเป็นแม่เนาะเห็นลูกมาแบบนั้นเนี่ยก็อดใจสงสารไม่ได้ มาในสภาพที่เดินร้องไห้มาแล้วก็มาบอกว่า
这边之前捡到的又是那个保险丝啊。
แม่ ผมไม่อยู่แล้วนะ ผมฝากอ้อยกับลูกด้วยนะแม่ ผมไม่อยากไปเลย ผมอยากอยู่นี่แต่ว่าเขามารับผมแล้ว
那是不是好像就捡到了一回啊？
พรุ่งนี้ผมก็จะไม่อยู่แล้วนะแม่
用意识用吗？
ในฝันเนี่ยแม่คุณเด่นแกก็ร้องห่มร้องไห้สงสารลูกใจจะขาด
这个阀门用上了啊，这往上爬倒是挺慢的啊，你这个过程。
แต่ว่านั่นก็คือการล่ำลากันเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าคุณเด่นเขาเกิดอุบัติเหตุโดยการตายโหง
照理说不是应该爬快一点吗？不怕后面有鬼追上来吗？
ก็คือเกิดอุบัติเหตุโดยที่
这要爬爬高一点，哎呦！
ไปแบบไม่ทันได้ล่ำลาใครเลยในบ้าน คราวนี้พอหลังจากที่แม่ลูกล่ำลากันเสร็จเนี่ย
你学那个鬼往墙上爬是不是？
คืนนั้นก็ผ่านไป
<laughs> 爬这么高啊？
ปรากฏว่าพอเช้าวันต่อมา
呃，文件啊，
ทุกคนในบ้านก็มารวมตัวกันที่วัดเป็นวันที่สามก่อนที่จะเผา
都拿上。
ทุกคนในบ้านเนี่ยก็มาจับเข่า
有哪个鬼关关俺的
จับกลุ่มคุยกัน และทุกคนก็พูดเหมือนกันหมดเลยว่า
打打火机啊？
เมื่อคืนเนี่ยไอเด่นมาเข้าฝันด้วย ซึ่งพอมันมีคนเปิดประเด็นคำพูดนี้ขึ้นมาปุ๊บ ทุกคนในบ้านก็พูดเหมือนกันหมดเลยนะว่า เฮ้ย จริงเหรอ
烦不烦？
เมื่อคืนไอเด่นก็มาเข้าฝันเหมือนกันเนี่ย จากนั้นแต่ละคนก็เล่าให้ฟังว่าคุณเด่นเนี่ยมาเข้าฝันยังไงบ้าง
十字架先拍一下。
ซึ่งสรุปเอาใจความสั้นๆเลยก็คือคุณเด่นเนี่ยก็มาล่ำลาทุกคนนั่นแหละ
突然就扑过来了，
เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่อยากไปเลยยังอยากอยู่กับคนในครอบครัว
感觉像那个猩猩啊！
แต่ว่าอยู่ไม่ได้ เพราะว่ามีคนมารับเขาแล้ว
没有突然就扑了过来，
ตอนแรกเนี่ยเขาไปไหนไม่ได้ ยังอยู่ตรงที่มันจุดที่มันเกิดอุบัติเหตุนั่นแหละ
这不是又是在电梯里面看到过的吗？
ซึ่งตัวคุณอ้อยก็ดีที่เป็น
又是主角。
เมียของคุณเด่นเนี่ยนะครับ ก็ได้มาเข้าฝันเหมือนกัน คุณเด่นก็มาสั่งเสีย
先进这边，哎呦，
แล้วก็บอกว่าให้เลี้ยงดูลูกดีๆ
又窜出来一个大耗子。
ให้เลี้ยงให้มันโตไปเป็นเจ้าคนนายคน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าลูกชายคนเนี้ย
东西都拿下，哎呦呦呦呦，这个
คุณเด่นเขาก็รักมากๆนะครับ
晃晃悠悠的啊！
คราวนี้พอหลังจากที่เสร็จงานศพไปจนครบสามวันเนี่ย
保险丝，这么多保险丝啊！
หลังจากที่เผาไปแล้วทำพิธีอะไรเสร็จสรรพทุกอย่างแล้วเนี่ย มันก็เป็นอย่างที่คุณเด่นเขาบอกจริงๆ
又又关我的
ก็คือเขาไปและไม่อยู่แล้ว
打火机，
เพราะว่าทุกคนในบ้านก็ไม่มีใครเห็นแล้วก็ไม่มีใครฝันหรือว่าสัมผัสอะไรได้ทั้งนั้นเลยนะ
再关我的打火机，再整点汽油啊！
จนกระทั่งเวลามันผ่านไปจนครบเจ็ดวัน
把你住的这这地方给你烧了。
ซึ่งอย่างที่เรารู้ๆกันดีนะครับว่าถ้าครบเจ็ดวันแล้วเนี่ย
你没地方住，你你怎么耀武扬威啊？
วิญญาณเขาจะกลับมาเก็บรอยเท้าตัวเองที่บ้าน ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
就是，
ก็คือภายในวันนั้นเนี่ย ทุกคนในบ้านก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
打火机有蛮多的，但是不用换啊。
รู้สึกเหมือนคุณเด่น
正常来说是不用换的。这个藏这个文件，
กลับมาที่บ้าน เหมือนมาใช้ชีวิตประจำวันในบ้านเหมือนมาทำกิจกรรมกิจวัตรประจำวันภายในบ้านเลยนะ
在这个床铺下边。
คือช่วงดึกๆเนี่ย ทีวีชั้นล่างก็เปิดเองบ้าง
然后从下往上爬，是不是？
ได้ยินเสียงคนเข้าห้องน้ำกลางดึกบ้าง ซึ่งกลางดึกเนี่ยจะมีคุณเด่นเท่านั้นเลยที่มาเข้าห้องน้ำ นอกนั้นคนในบ้านเนี่ยไม่มีใครเข้า
嗯，刚是不是从那个
จะมีคุณเด่นเข้าคนเดียว
这中那冲出来一个，
ซึ่งทุกคนจะรู้ และไอ้ตู้เสื้อผ้าที่มันอยู่ในห้องเมียคุณเด่นเนี่ย
像潜水者一样。
มันก็เปิดเองบ้าง ปิดเองบ้าง
这个地方
ลูกชายคุณเด่นก็เล่นคนเดียว หัวเราะตามประสาเด็กทั่วไป แล้วก็พูดว่าพ่อ พ่อ พ่อ
黑白条纹。
ทั้งๆที่ว่าในห้องเนี่ยก็มีแค่เมียคุณเด่น
哎呦，这是不是那个熟悉的
ก็คือคุณอ้อยเนี่ยอยู่แค่คนเดียว
那个地方啊，
ซึ่งพอเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเนี่ย
对不对？得走过一次。
ทุกคนในบ้านก็ไม่ได้มีใครกลัวหรือว่าตกใจอะไรทั้งสิ้นนะ เพราะรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ตามเนี่ยคุณเด่นจะต้องกลับมาเก็บรอยเท้าที่บ้านแน่นอน
这次又会来到一个不一样的地方吗？
แต่ที่มันแปลกก็คือภายในวันนั้นน่ะทุกคนในบ้านไม่มีใครฝัน
刚刚那是在砍什么东西吗？
ไม่มีใครเห็นอะไรทั้งนั้นเลยนะ แค่ได้ยินแล้วก็รู้สึกเท่านั้นเอง
哦，
แต่ว่าพอหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาพอหลังจากที่ครบเจ็ดวันเนี่ย
嗨，
ทุกคนในบ้านก็ไม่มีใครฝันไม่มีใครเห็นหรือแม้กระทั่งได้ยินได้สัมผัสทั้งนั้น
原地飞升啊！
ก็คิดว่าเออเนี่ย
你呢？
คุณเด่นเขาน่าจะไปเกิดหรือว่าไปอยู่ในภพในภูมิของเขาแล้วล่ะไปชดใช้กรรมหรือว่าอะไรก็ตามแต่
这俩是一个家伙吧？这边打开啊！
เออและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่
哎哎，
คุณชาติเขาได้ส่งเข้ามา
这这就很烦。
ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยมันก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้าสลดแล้วก็เสียใจเป็นอย่างมากนะครับ ที่เขาได้เสียคนในครอบครัวไป
这锁你不要给我啊！
อย่างไม่มีวันกลับมานั่นก็คือคุณเด่นน้องชายเขานั่นเอง
这锁还能拿去卖呢。
โอ้โหเรื่องนี้นี่ ถ้าฟังไปเนี่ยมันก็ขนลุกเหมือนกันนะ
保险丝，
เราลองมาคิดดูดิว่า เรามีญาติพี่น้องคนหนึ่งที่เป็นที่รักเคารพของคนในครอบครัวเนี่ย
找开关啊，在那边的柜子旁边。他故意给你放到最
ออกจากบ้านไปแล้วก็โดยที่เราก็ไม่รู้เลยนะไม่มีลางสังหรณ์มาก่อนไม่มีอะไรมาก่อนว่า
两个最旁边啊，一个最左边，一个最右边。
เขาจะไม่กลับมาแล้ว
我们的一份文件啊。
ซึ่งถ้าวันนั้นเองตัวคุณเด่นเขาปฏิเสธโดยการที่ให้คุณชาติขับรถไปแทนหรือว่าใช้คนอื่นไปเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ
谁走了？
แต่ว่ายังไงก็ตามเหตุการณ์แบบนี้มันก็ไม่มีใครรู้แล้วก็ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น ไม่อย่างนั้นมันคงไม่เรียกว่าอุบัติเหตุนะครับ
回到那个那个有电视机的那个地方。
ใครก็ตามนะครับที่ฟังกันมาจนจบแล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ว่าเหตุการณ์นี้มันเศร้าสลดเสียใจแล้วก็น่ากลัวกันหรือเปล่า หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์คล้ายๆกับคุณชาติเนี่ยนะครับ
好的，
ก็สามารถคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ของเพื่อนๆให้ผมได้อ่านกันได้
又回来了啊。这个地方其实这个密码，
ผมก็จะไล่อ่านแล้วก็ไล่ตอบทุกๆคอมเมนต์เหมือนเช่นเคยนะครับ
对，八
แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาฟังกันใหม่ แล้วชื่นชอบเรื่องราวที่มันน่ากลัวแบบนี้ผมก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหลอนสเปเชียลกันไว้ให้ด้วยนะครับ
一九
ไว้พบกันใหม่ในค่ำคืนหน้าว่าผมจะนำเรื่องราวของใครมาเล่าให้ฟังกันอีก
一八九七啊，就是这个密码。
สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านเลยนะครับ